บุรีรัมย์ก็แค่ปากซอยวันนี้มีส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้ารถคันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายออกแบบฟรีดาวน์เลยนะที่สำคัญส่งให้ถึงบ้านไม่ต้องใช้เงิน นั่งเจ็บฟุตไปแล้วค่อยกอให้เร็วๆตึ๊ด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 นึกออกไหมเคยเห็นปะ ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาสักพักใหญ่แล้วเนาะจากสระแก้วเป้าหมายเราคือบุรีรัมย์
ใช่
ไปส่งรถให้คุณลูกค้า ก็เที่ยงแล้ว ถามว่าหิวข้าวไหมหิวไหมพี่
เดี๋ยว
หิวแต่
จุดหมายของเรา
จุดหมายของเรา เอาง่ายๆคือลูกค้า
เป้าหมายมาก่อน
เราขอส่งรถให้คุณลูกค้าก่อนลูกค้าจะได้รับรถไวๆเนาะ
อ่า
เออตั้งใจไปถึงเป้าหมายก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาจัดการธุระตัวเองทีหลัง
อ่า
<laughs> โอเคประมาณนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อ เอาแล้วครับ ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วลูกค้าจะได้เห็นรถเป็นครั้งแรกเลยต้องบอกก่อนนะว่าลูกค้าเนี่ย
ไม่เคยเห็นรถเลย
ไม่เคยเห็นรถเลยคือได้ดูรถเราผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นเองเออแล้วก็เรื่องการส่งเอกสารต่างๆนานาเนี่ยก็คือช่องทางออนไลน์หมดเลยรวมไปถึงเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นี่ถึงหน้าบ้านลูกค้าไม่ไม่เคยมาเจอกันเลยจริงๆเดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอลูกค้าเป็นครั้งแรกแล้วก็มาส่งรถให้ลูกค้าครั้งเนี่ยคือไม่มีค่าบริการเลยนะเราส่งให้ถึงบ้านเลยไกลไกลแค่ไหนเราก็ไปเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามกันตื่นเต้นปะ
เดี๋ยวไปถามลูกค้ากัน
เดี๋ยวไปถามลูกค้าเดี๋ยวไปถามลูกค้าตื่นเต้นจริงตื่นเต้นแทนลูกค้า มาถึงบุรีรัมย์กิโลวะพี่
ก็ไม่รู้อะ
ก็เอาเรื่องอยู่อะ ก็นั่งกันมา ปวดตูดหมดแล้วเนี่ย <laughs> นี่รถลูกค้า Toyota Vios มีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อได้แบบ สวัสดีครับคุณพี่อ้ายแล้วก็คุณแม่ชำนาญนะครับ วันนี้เห็นรถครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็สวยดีครับ
อันนี้คือก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นรถจริงๆมาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยเห็นครับ เคยเห็นแต่ใน
ในเพจครับในไลน์
อ๋อไปดูมาช่องทางออนไลน์มา
ครับ ครับ
ถูกใจไหมครับ
ก็ถูกใจครับสวยดีครับ
อันนี้อนุมัติเอ่อใช้เวลาอนุมัตินานครับกี่วัน
ประมาณ
วันเดียวนะมาดูเมื่อวาน
เมื่อวานครับเมื่อวาน
ดูเมื่อวาน
ครับวันเดียวเลย
อ่า
วันเดียวเลยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้เอกสารยุ่งยากไหมครับ
ไม่ครับไม่ยุ่งยากเลยครับ
แล้วใช้เงินในการออกไหมครับอันนี้
ไม่ครับฟรีทุกอย่าง
ฟรีทุกอย่าง
ฟรี
อยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่อยากจะได้รถยนต์ไหมครับสักคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ออกง่ายดีครับอนุมัติไวดีต้อง
รู้สึกไว้ใจอ่ะไว้ใจบริษัท
รู้สึกไว้ใจครับ
ไว้ใจบริษัทอ่าโอเคครับยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะครับขอให้มีความสุขกับการใช้รถครับผมครับโอเคครับใครอยากได้รถยนต์ดีๆสวยๆแบบนี้ส่งมอบตรงถึงหน้าบ้านท่านครับติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก ห้า ห้า กูเบนจัดให้รถเป็นของคุณ อ้าวหมดซะแล้วต้องขอบคุณน้ำเย็นๆชื่นใจจากคุณลูกค้าของเราด้วยเอ่อตอนนี้เราอยู่กันที่ ชื่อร้านเลยชงเออไม่ใช่สิ โรงชงชาสภากาแฟ เออโรงชงชาสภากาแฟเอ่อถ้าใครแวะไปเวียนมาก็สามารถแวะมาได้อยู่ที่เอ่อหนองกี่ใช่ไหม หนองกี่แถวแถวโรงไฟฟ้าเนาะถ้าใครอยาก เอ่อมาสัมผัสบรรยากาศความวินเทจมาดื่มเครื่องดื่มเย็นๆมาสัมผัสวิวดีๆที่นี่ตอบโจทย์นะครับที่นี่ตอบโจทย์สามารถเข้ามากันได้ง่ายๆอยู่ติดถนนใหญ่เลยอยู่ติดถนนเลยเออแวะไปเวียนมาก็ถ้าเจอนะป้ายเบลเลอร์เลยเนี่ยโรงชงชาสภากาแฟก็แวะเข้ามา อร่อยจริงหมดซะแล้ว